นี่ครับผมตอนนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมตัวใหญ่มากครับผมขนาด สิบแปด นิ้วใหญ่โตโหฬารมากครับผมเสียบปลั๊กลองกันเลยนะเปิดกันเลยครับ คิว แอนด์ เอ ถามตอบ คิว แอนด์ เอ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยากถามอะไร คอมเมนต์มาได้เลย รับคำถามทั้ง YouTube และใน TikTok เราจะคัดแค่ สิบ คำถามเท่านั้น YouTube ห้า คำถาม และใน TikTok อีก ห้า คำถาม รวมทั้งสิ้นเป็น สิบ คำถาม กติกาในการถามให้ทำดังต่อไปนี้ หากถามใน YouTube ให้เข้าไปที่ช่อง ไทยแฟนบีไลท์ เข้าไปที่ชุมชน แล้วหาโพสต์ประกาศ คิว แอนด์ เอ และคอมเมนต์ถามอะไรก็ได้ แล้วลงท้ายด้วย แฮชแท็ก ถามตอบ หากถามใน TikTok ให้เข้าไปที่ช่อง ไทย เอฟ บี แอล Report และหาคลิปแจ้ง คิว แอนด์ เอ และคอมเมนต์ถามอะไรก็ได้ และวงเล็บด้วยถามตอบ หมดเขตรับคำถามวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเราจะลงคลิป คิว แอนด์ เอ วันที่ แปด มิถุนายนนี้ที่ช่องไทยแฟนบีไลท์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น อย่าลืมมาถามกันเยอะๆนะครับ